ฝากสามคำสั้นๆให้กับไมค์กู๊ดคาร์นิดนึงค่ะ
ถูกและดีเลยค่ะ <chuckles>
โอ้ถูกและดีเลยก็นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับน้องแนนแล้วก็เฮียไมค์อีกเช่นเคยนะคะ ในรายการอะไรคะเฮีย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ชื่อรายการว่า จะเอา ไหมล่ะ
โอเค โอเคค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ วันนี้น้องแนนก็จะมาส่งรถแบบหล่อๆคันนี้ไปเลยนะคะนี่ก็คือเจ้า โตโยต้า วีโก้ นะคะ ปี สองพันสิบ เครื่อง สองจุดห้า เนาะก็ได้ทั้งความ สวยนะคะ แล้วก็ความหล่อนะคะ แล้วก็การใช้งานนี่ยาวนานแน่นอนนะคะ ก็สำหรับของแถมนะคะที่ทางร้านมีให้ลูกค้าทุกๆท่านเนาะอันดับแรกก็จะเป็นค่าจัดค่าโอนนะคะสองฟรีภาษีพรบนะคะสามฟรีดูแลหลังการขายนะคะให้หกเดือนหรือ หมื่น โลนะคะแล้วก็ฟรีที่สี่เป็นฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวภายในห้องเครื่องให้ยี่สิบสี่รายการนะคะแล้วก็สำคัญไปมากกว่านั้นเลยก็คือฟรีที่ห้าของเรานะคะนั่นก็คือประกันรถนะคะแถมไปให้ด้วยเลยค่ะเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานเนาะ ใช่ค่ะ
ก็ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ รับชมอยู่นะบางท่านยังอาจไม่เคยรู้จักเราสองคนเนาะก็สวัสดีด้วยนะครับผมเป็นผมชื่อไม้นะอันนี้น้องสาวผมชื่อน้องแนนวันนี้เรามาทำอะไรกันเรามาปล่อยรถสวยๆสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนอยากได้รถสวยๆคุณผู้ชมซื้อที่โชว์รูมเราจะได้รับอะไรเนาะหนึ่งเลย Premium Car นะครับคุณผู้ชม Premium Car คืออะไรคุณผู้ชม รถสวยไมล์แท้แบบที่คุณผู้ชมเห็นทุกๆคันเนาะเราจะมีข้อมูลให้คุณผู้ชมเช็คศูนย์ได้ทุกคันตรงปกแน่นอนเนาะรับประกันโครงสร้าง ตัวรถ เล่มทะเบียนสามารถโอนได้แน่นอนไม่มีตัดต่อนะครับไม่มีย้อมแมวสอง Premium Finance คืออะไรเราก็จะมีที่ปรึกษาการขายให้คำแนะนำทุกกรณีนะคุณผู้ชม ลองเข้ามาคุยกันก่อนเนาะไม่ต้องกังวลเรื่องเครดิตบูโรสาม เรามีอะไรอีกเรามีอะไรอีก
แล้วก็ Premium Service ค่ะเฮียอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับผม
Premium Service ของเรานะคะก็ดูแลกันตั้งแต่ก่อนซื้อเข้านะคะแล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนจะเอามาขายเนาะแล้วก็จนกระทั่งเราขายออกไปนะคะเราก็ยังมีการดูแลหลังการขายให้อีกนะคะเรื่องนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเลย
อ่าแล้วก็สุดท้ายเลย
ค่ะ พรีเมียมสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ Premium Heart นั่นเองค่ะบริการทุกระดับประทับใจนะคะบริการแบบครอบครัวนะคะคุยง่ายค่ะปรึกษาได้ค่ะให้คำปรึกษาฟรีทุกรายการค่ะเฮีย
โอเคก็สำหรับเพื่อนคนไหนอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดวาร์ปไปเจอผู้โชคดีกับท่านนี้กันเลยครับ
ก็โอเคค่ะ กลับมาพบกับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในการปล่อยรถของผู้โชคดีนะคะ ก็กราบสวัสดีค่ะ น้องแนนยืนอยู่กับพี่อะไรคะ
ดาวค่ะ
พี่ดาวมาจากที่ไหนคะ
อ่า บางระกำค่ะ
มาจากบางระกำนะคะ แล้วพี่ดาวประกอบอาชีพอะไรคะ
เป็นเสมียนผ้าขาวค่ะ
โอเคเนาะก็จะมาเป็นเจ้าของ โตโยต้าวีโก้ ปี สองพันสิบ คันนี้นะคะ ทั้งความหล่อแล้วก็ความสวยนี่ได้ไปครบพร้อมความปลอดภัยอย่างประกันที่เราแถมให้เลยเนาะแล้วก็อยากจะถามพี่ดาวนิดนึง ออกรถที่นี่ยากไหมคะพี่
ไม่ยากค่ะง่าย
อืมเป็นยังไงบ้างคะ อยากให้เล่าความรู้สึกให้ทางผู้ชมฟังนิดนึง
เห็นเต็นท์ใหญ่แต่คิดว่าจะออกยากแต่ออกง่ายมากแล้วบริการดีมาก
อืม อ๋อขอบคุณค่ะ แล้วก็ถามนิดนึงค่ะพี่แล้วทำไมถึงแวะเข้ามาที่เต็นท์ไมค์กู๊ดคาร์คะ
<chuckles> อ๋อจะมีรุ่นพี่คนนึงแนะนำมาว่าเต็นท์รถนี้สวยแล้วก็ทางเถ้าแก่เป็นกันเองดูแลดี
อืม ค่ะ แล้วแล้วเป็นกันเองอย่างที่เขาแจ้งไหมคะพี่
เป็นกันเองมากเลย <laughs>
อ่า <laughs> ได้ค่ะ แล้วก็นี่นะคะโฉมหน้าผู้โชคดีเนาะแล้ววันนี้น้องแนนก็อยากจะให้พี่ดาวนะคะ ฝากสามคำสั้นๆให้กับไมค์กู๊ดคาร์นิดนึงค่ะ
ถูกและดีเลยค่ะ <chuckles>
โอ้ถูกและดีเลยก็นี่นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ในยุคและก็เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารถแบบนี้นะคะ ไม่ได้แพงมากไปจนเอื้อมไม่ถึงนะคะ ลูกค้าที่นี่เราเน้นให้ลูกค้าใช้งานได้ระยะยาวๆนะคะ กับรถที่สภาพดีแล้วก็พร้อมการใช้งานเนาะมีหลังการขายให้ด้วย วันนี้ก็ขอฝากสมาชิกใหม่นะคะ เข้าไปอยู่กับพี่ดาวอีกหนึ่งคันนะคะ ขอให้คันนี้เป็นคันที่แบกเงินเข้าบ้านเนาะพี่เนาะก็ขอขอบคุณมากค่ะสำหรับการมาอุดหนุน แล้วก็มาเป็นสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะคะสำหรับครอบครัวไมค์กู๊ดคาร์แบบเราวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีพี่ดาวค่ะ